อืม เฮ้ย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 พี่แสงพี่แสงเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วทำยังไงดีพี่แสงกินทุเรียนกับแอลกอฮอล์พี่แสงต้องตายแน่ๆเลย พี่แสงใครให้กินด้วยกันมันเป็นสารพิษ
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
คลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อเตือนภัย อันตราย อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่อาจไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชน ผู้รับชมไม่ควรเลียนแบบและควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
ชน แมวมานี่ ทำไมช่วงนี้มันเหงาแบบนี้ ตั้งแต่เปิดเทอมไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ ดื่มนี้เพื่อลืมเธอ ต้องเบิ่น หิวก็หิว กินพิซซ่าซะหน่อย
ทุเรียนลูกใหญ่ๆทุเรียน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 โอ้โห เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะตัวแดงๆอ่ะปีศาจฮักกี้วุกกี้ หรือว่าปีศาจมัมมี่ลองเล็ก
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
ดูดีๆสินั่นพี่แสงนี่
ฮะ
ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย
เหรอ
เออ
เฮ้ยเกือบเอาทุเรียนไปฟาดแล้วไหมล่ะเฮ้ย เฮ้ยพี่แสงมาทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย เฮ้ย ฉุนมากอะ โอ้ย เฮ้ยพี่แสง เป็นอะไรอีกคะเนี่ย
ฉันน้ำตา
เออมอร์นิ่งเน่าหมดแล้วเฮ้ยเบาๆเบาๆ อ๋อเห็นไหม
ขนาดมอร์นิ่งยังไม่รักพี่เลยอ่ะ คงมีแต่แก้วสองใบนี้ที่รักพี่
เฮ้ย
กินไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ลองชิม
ฮะ
ลองชิมอ่ะเชิญ
พี่แสงเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยแล้วนี่มันเป็นแอลกอฮอล์นี่นะใช่ไหมกลิ่นมันแบบ เหม็นๆแปลกๆอ่ะ
แอลกอฮอล์ไปล้างแผลอะ
เฮ้ยไม่ใช่นี่มันเป็นเหมือน ไวน์เหรอ
อ๋อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่
เฮ้ย
อืม
พี่แสงเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมากเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ก็ช่วงนี้อ่ะตั้งแต่เปิดเทอมกันอ่ะ
อืม
เขาก็ไม่สนใจพี่เลย
อ๋อ
สงสัยจะไปติดสาวๆในโรงเรียนแน่เลย
โอ้มันก็แน่นอนนะสิคะทั้งอ้อทั้งแบ๊วอ่ะ
หรือ หรือว่าพี่กลับไปเรียน
เออใช่ใช่ใช่พี่แสงไปเรียนซ้ำชั้นไง
ไปเรียน ใช่
ใช่ใช่กลับไปเรียนซ้ำชั้น
พี่จะได้เจอเขาทุกวัน
เอ้ยเดี๋ยวกันว้ายหน้าไม่ให้แล้วเนี่ย จะไปเรียนอะไรเรา
ไปหาหมอก่อนก็ได้
โอ้ย พี่กุ๊ก
หึ
เฮ้ยอย่าเอาเวลามาสนใจพี่แสงเลย
เออเออ
มากินทุเรียนกันดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้กินเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่โอเคงั้นพี่แสงเดี๋ยวกูกูกลับมานะคะเดี๋ยวไปหาของอร่อยอร่อยมาเพิ่มแล้วกันนะงั้นฝากดูของด้วยนะ
อืม เฮ้ยเอาของมาปอกทุเรียนให้พี่กุ๊ก
เออเออไปเอาของมาปอกทุเรียนถุงมือมีดโอเค
อืม อืม
อ๋อ
เฮ้ย
ไปไหนอ่ะ เอา ทุเรียนเหรอ อู้ กุ๊กกุ๊กซื้อมาฝากแน่เลย อย่างนี้ต้องกิน โอ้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 
อืม
เม็ดเบลอเลย อยู่แค่พอดี
อืม อืม
กุ๊กกุ๊กนี่รู้ใจจริงๆเลยอ่ะ ซื้อทุเรียนมาฝากด้วย อืม แซ่บหลาย อืม อ่ะน้ำกินน้ำ สุดยอด
A few moments later.
ขนาดทุเรียนยังเป็นรูปหัวใจเลยอะ ทำไมเราต้องมาอยู่คนเดียวแบบช้ำๆไม่มีใครแบบนี้
มาแล้วพี่จ๋ามากินทุ ฮะเฮ้ยพี่แสงมาอ่านมากินทุเรียนของกูได้ยังไงเดี๋ยวจะส้มจิ้มหน้าเลยเนี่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 ย
ปิดไฟเนี่ย
ฮะ
ปิดไฟ
ไม่เอาเอาปิดไฟปิดไฟเอาเปิดไฟ
เออสว่างแล้ว ดูดิ
ฮะ
ทุเรียนรูปหัวใจ
โอ้ยทุเรียนของกูกูอ่ะ
ฮะ
อุ้ย
ของกุ๊กกุ๊กเหรอ
อุ้ยทำไมมันรกอย่างนี้ล่ะพี่แสง
อ๋อกุ๊กกุ๊กอยู่นี่
ฮะ
แบ่งให้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีเฮ้ยเหลือนิดนึง เฮ้ยทำไมทุเรียนมันเหลือแค่นี้อ่ะ แล้วนี่หายไปไหน
ก็กุ๊กกุ๊กไม่ได้ซื้อมาให้พี่เหรอ
ฮะ
ไม่ได้ซื้อมาให้พี่กินเหรอ
กุ๊กกุ๊กเอามากินคนเดียว
ทำไมใจร้ายแบบนี้อ่ะ
ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ น้ำที่พี่แสงกิน กับ ทุเรียน
ทำไมมันรู้สึกร้อนๆอะกุ๊กกุ๊กปิดแอร์พี่ปะเนี่ย
ไม่ได้ปิดเฮ้ย
ร้อนๆคันๆ
เฮ้ย พี่แสงมีอาการยังไงบ้างอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอ้วกอย่าเฮ้ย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 ขึ้น
แล้ว
ว่าสารอาหารเย็นเฮ้ยพี่แสง พี่แสงกูกูเพิ่งดูข่าวว่ามีคนกินทุเรียนกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลังจากนั้นอ่ะเขาก็ สู่ขิตแล้วก็ชักตาย เฮ้ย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 พี่แสงพี่แสงเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วทำยังไงดีพี่แสงกินทุเรียนกับแอลกอฮอล์พี่แสงต้องตายแน่ๆเลย พี่แสงใครให้กินด้วยกันมันเป็นสารพิษ
พี่สาวพี่สา
ฮะ
ว
อะไร
เห็นเห็นน้ำอัดลมชินจังไหมอ่ะเออ
น้ำอัดลมน้ำอัดลมอะไรน้ำอัดลมสีอะไร
น้ำน้ำน้ำอัดลมสีม่วงอ่ะรสองุ่นอ่ะอ๋อนี่นี่ไงเนี่ยเนี่ย โอ้โอ้ใครกินอ่ะทำไมเหลือแค่เนี่ย
นี่มันเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยนะ
เครื่องดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหรอเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันก็ต้องสีฟ้าสิที่มันเอาไว้ล้างมืออ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่มันอันเนี้ยมันเป็นเหมือนไวน์อะแล้วเนี่ยพี่แสงจะตายแล้ว
เออ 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 กิน
พี่แสงก็กินไวน์กับทุเรียนอะเฮ้ยมันมีคนตายอะเพราะกินแบบนี้หลายคนมากเลยนะ
อืม เออ นี่มันแต่นี่มันน้ำอัดลมชินจังชัดๆเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่แถวนี้ไหมนะ เนี่ยเนี่ย
ฮะ อะไร
เนี่ยน้ำอัดลมอะ
ฮะขวดน้ำอัดลม พี่แสง
เออ
พี่แสง กินน้ำอัดลมเหรอ
อืม
เออ
โอ้เลอบิดเปรี้ยว
อ้าว
ลง
ฮะ
ลง
เฮ้ย
ใครมาถอดเสื้อพี่เนี่ยโป๊หมด
เฮ้ย งั้นแสดงว่าที่พี่แสงกินน่ะคือน้ำอัดลมสีม่วงแล้วก็ทุเรียนไม่ใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหรอคะ
แล้วใครบอกว่าแอลกอฮอล์อ่ะ
อ้าว